สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปรวมประเด็นดราม่าเรื่องการเปลี่ยนตัวนักแสดงนำในซีรีส์เรื่องวาสนาของปลาเค็มนะครับ จากจ้าวลู่ซือเป็นหวังอิงลู่ การเปลี่ยนตัวนักแสดงนำในซีรีส์เรื่องวาสนาของปลาเค็ม จากจ้าวลู่ซือมาเป็นหวังอิงลู่นั้น สรุปประเด็นร้อนจากโลกออนไลน์ได้ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนตัวนักแสดงนำในซีรีส์วาสนาของปลาเค็ม จากจ้าวลู่ซือเป็นหวังอิงลู่ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยสรุปข้อมูลและกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่สำคัญมีดังนี้นะครับ ประเด็นหลักเรื่องการเปลี่ยนตัวข้อพิพาททางสัญญาของผู้ผลิตและบริษัทต้นสังกัดนะครับ การต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของโปรเจกต์ จางจือซี โปรดิวเซอร์และหัวหน้าบริษัทเบนทูฟิล์มแอนด์เทเลวิชั่นกล่าวหาบริษัท Galaxy Cool Entertainment ว่าทำผิดสัญญานะครับ จางจือซีก็อ้างว่าเธอใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาโปรเจกต์วาสนาของปลาเค็ม และวางตัวจ้าวลู่ซือเป็นนักแสดงนำ แต่ Galaxy Cool Entertainment กลับใช้เงื่อนไขที่ว่าหากต้องการให้จ้าวลู่ซือร่วมแสดงบริษัทต้องมีส่วนร่วมในการผลิตด้วย และมีการลงนามในสัญญาการผลิตร่วมนั่นเองนะครับ แต่หลังจากลงนามในสัญญาแล้วจ้าวลู่ซือก็ไม่ได้ร่วมแสดง และ Galaxy Cool ก็ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้า นอกจากนี้ก็ยังลดสถานะของบริษัท เบนทูฟิล์มแอนด์เทเลวิชั่น จากผู้ผลิตเป็นผู้ผลิตร่วมในสื่อโปรโมตต่างๆ และโยนความผิดให้กับแพลตฟอร์มออกอากาศอย่างโยคูนั่นเอง จางจือซีก็เรียกร้องให้ Galaxy Cool ฟื้นฟูสถานะของบริษัทเธอให้กลับไปเป็นผู้ผลิตตามเดิมนะครับ การตอบโต้จาก Galaxy Crew ก็บริษัท Galaxy Crew Entertainment อ้างว่าการเปลี่ยนสถานะผู้ผลิต เพราะแพลตฟอร์มกำหนดให้บริษัทที่ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถใช้ชื่อได้เพียงผู้ผลิตร่วมเท่านั้นนะครับ และปฏิเสธที่จะแก้ไขโดยอ้างว่าเป็นไปตามขั้นตอนการอนุมัติพิเศษนั่นเอง แต่จางจือซีก็ได้ออกมาโต้แย้งว่ามีซีรีส์เรื่องอื่นบนแพลตฟอร์มยูคูที่ผลิตซึ่งก็ไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ยังคงใช้ชื่อในฐานะผู้ผลิตอยู่ สอง ข้อสงสัยสำคัญที่เกี่ยวกับการถอนตัวของจ้าวลู่ซือนะครับ สาเหตุที่แท้จริงของการเปลี่ยนตัวนี้ ประเด็นด้านคุณภาพบทละครก็มีข่าวลือว่าบทละครฉบับแรกได้มีการแก้ไขเนื้อหาจากนิยายต้นฉบับอย่างมากเลย เช่นการเพิ่มพล็อตเรื่องที่ตัวละครหญิงคนที่สามท้องกับพระเอกนั่นเอง จนทำให้แฟนนิยายออกมาประท้วง แม้จะมีการปรับบทในภายหลัง แต่จ้าวลู่ซือก็ถอนตัวไปแล้วนะครับ การแทรกแซงของบริษัทต้นสังกัด ชาวเน็ตก็คาดเดาว่า Galaxy Crew ใช้ชื่อของจ้าวลู่ซือเพื่อแลกกับอำนาจในการควบคุมโปรเจกต์ แต่ไม่ได้ทำตามสัญญาที่จะให้จ้าวลู่ซือร่วมแสดงด้วย ปัจจัยในการตัดสินใจของนักแสดงบางคนก็ ลงความเห็นและเชื่อว่าทีมงานของจ้าวลู่ซืออาจถอนตัวจากโปรเจกต์นี้เพราะตัวละครมีมิติเดียวซึ่งก็เป็นนางเอกกล้องวงจรปิดไม่มีบทเด่น นางเอกที่คอยเฝ้าดูเรื่องราวเฉยๆนั่นเองนะครับ หรืออาจจะมีตารางงานที่ทับซ้อนกันก็ได้ ความไม่พอใจของแฟนคลับของจ้าวลู่ซือนะครับ แฟนคลับก็กล่าวหาว่า Galaxy Crew นั้นมักจะใช้ชื่อของจ้าวลู่ซือเพื่อฉกฉวยผลประโยชน์มาโดยตลอด ใช้ชื่อของจ้าวลู่ซือเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดโปรเจกต์แต่ในความเป็นจริงกลับไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพยากรให้กับนักแสดงคนอื่นๆในสังกัดนะครับ ก็เช่นนักแสดงหญิงคนที่สามในวาสนาของปลาเค็ม ก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ของ Galaxy Crew Entertainment อีกด้วย และถูกกล่าวหาว่าจงใจปฏิเสธบทที่ดีๆ ทำให้หลังจากซีรีส์เรื่องราราจักรรักนำนำใจงานของจ้าวลู่ซือก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ สามเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหวังอิงลู่ในเชิงบวกและเชิงลบนะครับ ในมุมมองที่สนับสนุน ภาพลักษณ์ก็เข้ากับตัวละครหรือเปล่าผู้ชมกลุ่มแฟนนิยายก็ยอมรับภาพลักษณ์ หญิงสาวที่เหมือนปลาเค็มและท่าทีที่ดูสบายๆของหวังอิงลู่นะครับ โดยเฉพาะการแสดงแบบนาคที่มีท่าทางเล็กๆน้อยๆเช่นการเบิกตากว้างและการหดตัวก็ได้รับคำชมว่าดูมีชีวิตชีวาและน่ารักนั่นเอง สร้างความแปลกใหม่ในฐานะนักแสดงยุคหลังปี สองพัน ที่จับคู่กับเฉินเฟยอีก็ได้ทำลายรูปแบบคู่รักในซีรีส์ย้อนยุคแบบเดิมๆ และก็สร้างความรู้สึกสดใหม่กับท่านผู้ชมนั่นเองนะครับ ส่วนมุมมองที่ตั้งคำถามและความไม่เหมาะสมกับการแสดงในเรื่องย้อนยุคนะครับ ผู้ชมบางส่วนมองว่าเธอดูทันสมัยเกินไป การแสดงตัวย้อนยุคดูขัดตา และการแสดงในฉากโคลสอัพก็ยังดูแข็งทื่อเกินไปนะครับ ประเด็นเรื่องการผลักดันจากนายทุนก็ถูกตั้งคำถามว่าได้รับบทนี้จากการแลกเปลี่ยนทรัพยากรของบริษัทต้นสังกัดหรือไม่นะครับไม่ใช่เพราะความสามารถที่เหมาะสมที่สุดหรือเปล่านั่นเอง สี่ ผลกระทบของกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อตัวซีรีส์นะครับ ความนิยมก่อนออกอากาศและความเสี่ยงด้านชื่อเสียง กระแสการเปลี่ยนตัวนักแสดงทำให้วาสนาของปลาเค็มได้รับการพูดถึงอย่างสูงและมีจำนวนผู้จองรับชมล่วงหน้าทะลุหลักล้านเลยนะครับ แต่ประเด็นดราม่านี้ก็ทำให้ผู้ชมตั้งคำถามถึงความเป็นมืออาชีพของผู้สร้าง และกังวลว่าซีรีส์จะกลายเป็นเหยื่อของการต่อสู้ทางธุรกิจมากขึ้นนั่นเอง การทบทวนกฎระเบียบของวงการนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ถูกมองว่าเป็นภาพสะท้อนของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่มืดมนในวงการบันเทิง นักแสดงแถวหน้ากลายเป็นเครื่องมือที่บริษัทต้นสังกัดใช้เพื่อผูกขาดโปรเจกต์ต่างๆนะครับ สิทธิ์ของผู้ผลิตถูกลดทอนลง เมื่อมีนายทุนเข้ามาแทรกแซง และนักแสดงหน้าใหม่ก็ถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งทางผลประโยชน์โดยไม่ตั้งใจนั่นเอง ห้า สรุปประเด็นจริยธรรมทางสัญญาและปัญหาเรื้อรังของวงการนะครับ ชาวเน็ตสรุปว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ผู้ได้รับผลกระทบสามฝ่ายนะครับ แต่นายทุนได้ประโยชน์โดยมีผู้ที่ได้รับผลกระทบคือ หนึ่ง จางจือซี อำนาจในการควบคุมโปรเจกต์ถูกพรากไป ความทุ่มเทตลอดหลายปีกลายเป็นผลงานของคนอื่นนะครับ สอง ก็คือจ้าวลู่ซือ ชื่อเสียงถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดจนได้รับผลกระทบเชิงลบและถูกบริษัทใช้ประโยชน์ในขณะที่สุขภาพมีปัญหานะครับ สาม ก็คือหวังอิงลู่ การแสดงของเธอถูกนำไปเปรียบเทียบกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ส่งผลให้ความยอมรับในตัวละครลดลงไปนั่นเอง ในขณะที่บริษัท Galaxy Cool Entertainment ถูกชี้ว่าใช้ชื่อนักแสดงเพื่อหาผลประโยชน์ แต่กลับหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบตามสัญญา สะท้อนให้เห็นถึงกฎระเบียบสีเทาในวงการที่มักที่จะฉกฉวยผลประโยชน์โดยไม่ลงทุน ปัจจุบันวาสนาของปลาเค็มมีกำหนดออกอากาศทางยูคูในวันที่ สิบหก สิงหาคม ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าคุณภาพของซีรีส์จะสามารถพลิกสถานการณ์และเปลี่ยนกระแสสังคมได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับส่วนไฮไลท์เหตุการณ์สำคัญก็มีดังนี้นะครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาสนาของปลาเค็มได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในรายชื่อ ของยัวคูโดยมีเบนทูเป็นผู้อำนวยการสร้างนะครับ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การถ่ายทำเสร็จสิ้น แต่สื่อประชาสัมพันธ์ยังคงระบุว่าเบนทูเป็นผู้อำนวยการสร้าง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบนทูยังคงรักษาเครดิตในฐานะผู้อำนวยการสร้างบนโปสเตอร์วันเกิดนะครับ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปสเตอร์ใหม่ลดระดับเบนทูลงเหลือเพียงแค่ผู้อำนวยการสร้างร่วม ส่งผลให้จางจือซีต้องโพสต์คำร้องเรียนบนเว่ยป๋อดังกล่าวนี้นั่นเอง